สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อน สู่ขวัญท่านผู้ที่มา มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่นทั้งบุพา พกาแก้วหอมระรื่นซื่นหรือไทยอันละนา ใน นาหอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษา เธอ
เสียงพิณ กลิ้วแผ่วแวววาว แย้มประการดอกคูณบานรับขวัญวันใหม่ ควายบักตู้ กูหน้าแงนเหมือนจ้องคอยใคร ฟ้าสวยสดใส ห่มบ้านไทยวันเจ้าคืนนา มาเด้อขวัญเอ๋ยมาเด้อขวัญเอ๋ยขวัญตกหล่นอยู่ที่ไหนให้มา ขวัญตกลงมาให้คืนบ้านนาเธอเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ยมา เด้อขวัญเอ๋ย รถโดยสารมาจอดบ้านเฮา8 โมงมีสาวก้าวลงคนส่งเสียงฮือฮา น้องดีใจที่เห็นอ้ายคืนมา ถึงแม้หน้าตาจะอ่อนระโหยโรยแรง อยู่เมืองกรุงเป็นจังได้เล่านาข่าวเขาลือมาว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง กิจการร้านรวงปิดหลายแห่งน้องโดนใบแดงกับเขาแล้วหรือไร
ไม่เป็นไรไม่ติดใจเสาะหา เพียงเห็นเจ้ามาสู่บ้านนายังปลอดภัย เพียงได้เห็นน้องก็เป็นสุขใจ จะบอกช้ำโซเซมาจากไหน
อ้อมแขนมารไพรยังโอบอุ้มคุ้มกันอ้อมแขนมารไพรยังโอบอุ้มคุ้มกัน มาเด้อขวัญเอ๋ย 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 มาเด้อขวัญเอ๋ย
และนี่คือ Special Show ขอบคุณทีมนักแสดงทุกคนนะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทีมนักแสดงของเราอีกหนึ่งที สุดยอดนะ ขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะครับนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิ่งหนุ่มของเรากับแม่น้องน้อยอยู่บนเวทีต่อเลยนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกันต่อนะฮะ
ได้เลย
ต้องบอกว่า มิติใหม่มาก เราเชื่อว่าไม่เคยเจอการเปิดตัวการดู EP 1ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ครับ
ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นเต้นเลย
เออจริงอันนี้ไม่มีใครลุกขึ้นเต้นเลยนะ
ไม่เขาอึ้งอยู่
คือเมื่อกี้โจ๊ะมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ทุกคนอยู่ท่าเดียวกัน ชูโทรศัพท์ถ่ายก่อน โอเค
ผมว่าเขากำลังสู้กับเสียงในหัวอยู่
ยังไงนะครับ เสียงในหัว
ต่อสู้กันอยู่ต่อสู้กันอยู่
ขาแบบนี้แล้วนะเมื่อกี้
ใช่ไหม ขาด้านล่างเป็นอย่างนี้อยู่
ขาไปแล้ว
เก็บทรงอยู่
โอเคนะครับ
เดี๋ยว กลางๆ EP ท้ายๆลุกชัวร์
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวให้ ทั้ง4คน5คนเลยนะฮะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละคนรับบทเป็นใครกันบ้างอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนี้ด้วยนะครับ เชิญครับ
ได้ครับก็ สวัสดีครับผมเติ้ลมัติมันนะครับรับบทเป็นชาญวิทย์ครับผม
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันวรรณกรครับผมรับบทเป็นบักเจตหรือเจตนาครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรปีเมืองรับบทเป็นเขมจิราครับ เดี๋ยวให้เขาปิดท้ายให้ปิดท้าย
ให้แม่ปิดท้ายให้แม่ปิดท้าย
คนนี้คือตำนาน legendary
Secret Secret สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับ รับบทเป็นพ่อครูพรันครับผม
เชิญคุณแม่ครับ
และ วัน
สวัสดีค่ะ แม่นกน้อยอุไรพรค่ะ
Oh my god
ทำถึงมาก บอกแล้วไง บอกแล้วไง
บอกแล้วไง
คือต้องบอกว่าพวกเราโชคดีมากเนาะได้ฟังเสียงนะฮะ
รับบทเป็นย่ายสี ฝากร้านย่ายสีเนี่ยเด้อนี่ร้านย่ายสีจ้า
โอเค ก่อนที่วันนี้เราจะได้ดู EP 1 กันนะครับอยากให้แม่นกน้อยครับ อวยพรซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อวยพรน้องๆที่นี่ด้วยเลยก็ได้ครับแม่ครับ
ค่ะมือนี้เอิญขวัญ เขมจิรา เขมจิราสิรอดหรือบ่รอดก็ขึ้นอยู่กับ FC กับแฟนเพลงสุดคนเลย เพราะว่าอยู่ในเรื่องเล่าย่ายสีสิลุ้นตลอด ลุ้นมากเลยแล้วก็สนับสนุน ตอนนี้ก็งงอยู่นะยืนงงในดงคนรอ
อันนี้ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
เขาเมื่อเอิญขวัญเขมจิรานับกันมือนีตุ่มโฮมกันสิ่งที่สัมผัส และก็เห็น คือ รักไม่มีเงื่อนไขเลยอะ รักคนหล่อเหล่านี้เนาะ
คำพูดมากมายความหมายรักคนรอ
หากคนหล่อหากคนหล่อแล้วก็ให้หากย่ายสีน้ำในเด้อจ้า
มันเป็นแนวมักแนวมัก
ฮะ ละว่าสีสี สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดี วันเศรษฐีอมุตโซ ตกไม่นี่แม่นตกไม่จัน ขันอันนี้แม่นขันไม่แก้ว ตกแต่งแล้วก็จังคอยย่อมา เอิ้นขวัญเข็มจีราน้ำกันเด้อ เข็มจีราต้องรอดมาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
กะว่าน้ำแหน่ กะว่าน้ำแหน่ มาเด้อขวัญเอ้ยค่ะ เขมจิราต้องรอด เพราะว่าหากบ่มีเงื่อนไขของพี่น้องของ FC สุคน และจะนำไปสู่ปาฏิหาริย์ให้เขมจิรารอดค่ะ
เย้ เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้แม่นกน้อยก็มาร้องเพลงให้เราได้ฟังกันด้วย <laughs> โอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพร ขอบพระคุณมากครับ โอเค อ่ะพวกเราเดินไปส่งคุณแม่ก่อน ไปครับ มีคนทำคะแนนแล้วหนึ่ง
มีคนทำคะแนนแล้วครับ
โอเค และ3คนบนเวทีที่เราจะคุยกัน
ครับผม
อันนั้นเขาจะไป
นี่เขาส่งนี่เดี๋ยวจะส่งถึงสนามบินเลย
เอามาแล้วมาแล้ว
โอเค มาคุยกันหน่อยอีกสักนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มต้นดู EP แรกกันนะครับ
ครับ
ตื่นเต้นไหมการที่เราจะได้ดูกับแฟนๆ EP 1เยอะขนาดนี้ฮะ
ทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันมากๆครับคือมันเป็น EP แรกที่พวกเราจะได้ดูพร้อมกับทุกคนจริงๆแล้วก็ทุกคนก็รอคอย EP 1 มานานมากครับผมแล้ว ก็อยากให้ทุกคน enjoy กับ EP 1 แล้วก็สนุกไปกับพวกเราครับผม
ครับครับถ้าเกิดให้หยิบจุดพีคที่ต้องจับตาในตอนแรกให้แฟนๆเนี่ยคนละหนึ่งคำใช้คำว่าอะไรดีโจทย์ยากอีกแล้ว
หนึ่งคำ
ใครจะพูด
คนละหนึ่งคำไงก็แสดงว่า
คนละหนึ่งคำ ใจเย็นๆ
ยากมากเลยอ่ะหนึ่งคำ
คำว่า บัส
ฮะ
บัสโอเค คนต่อมาครับ คนต่อมาแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาเรียงกันอีกทีนึงเนาะ น้ำปิงนะครับคำว่าอะไรดีฮะพี่เก่งเขาบัสไปแล้ว
บัส เอาคำว่า
เฮ้ย ไม่ใช่
เอาเป็นคำว่าแว่นแล้วกันครับ
แว่น
อุ้ย spoil ไว้เนี่ย
โอเค
แว่นมานี่เหรอ
แว่นมานี่มา
อ่ะ first one
ยังไงสิ
พี่เติ้ลก่อนไหมล่ะ
คำว่า หลอนฮะ
หลอนหลอนฮะ โอเค ปิดท้ายครับ
เอาสิ
คาดหวังคาดหวังคาดหวังนะ
นี่
น่ากลัว
เอ้ย
น่ากลัวที่สองคำหรือคำเดียวนะ
ปักเจด
สองใช่ไหม
คำเดียว
เออ
ไม่มันเป็นแบบว่าคำแบบว่าหนึ่งแถมหนึ่งช่วงนี้
ตั้งแต่3คำบนเวทีนู้นแล้วนะ
อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นคำใบ้จากสี่หนุ่มของเราก็คือ บัส แว่น หลอน น่ากลัว ช่วยอะไรไหมเดี๋ยวกัน เดี๋ยวรอดูกันไม่แน่เดี๋ยวดูแล้วอาจจะออกขึ้นมาก็ได้นะครับคราวนี้อีกนิดหนึ่งระหว่างถ่าย EP 1เนี่ยมีอะไรที่เปิดหาที่เกิดขึ้นในกองบ้างนะครับที่อาจจะบอกว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแนวนี้นะแต่ว่าตรงกันข้ามมากๆเรื่องมูดในเรื่องของเราในเรื่องนี้นะฮะ ความเปิดหาที่มันแบบว่าเกิดขึ้นใน EP แรกใครจำได้ไหม
จำได้ไหม EP 1 อ่ะ
โอเค
โอ้ย ผมจริงๆผมมีแต่ว่ามันจะ spoil หรือเปล่าครับ
เอาเหรอ
เป็นบัสนี่แหละ เหตุการณ์เกิดขึ้นบนบัส
เท่านี้ได้ไหม เท่านี้ได้ไหมเพราะเดี๋ยว on แล้ว
อ๋อ
on แล้ว
โอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นคือ มันบั๊กนี่แหละ
มีเบื้องหลังมีเดี๋ยวรอออนก่อนเดี๋ยวไว้ผมมาเล่า
โอเค
อ่า
ครับผม
สุดท้ายเดี๋ยวให้แต่ละคนฝากซีรีส์เรื่องนี้กันหน่อยครับ
พี่อีกแล้ว
เริ่มจากเติ้ลเลยครับเติ้ล
ฝากทุกคนเลยฝากทุกคนเลยดีกว่า
ครับผม ได้ครับก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับพวกเราตั้งใจมากๆทีมงานก็ตั้งใจมากๆครับทุกคนคือเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆก็อยากให้ทุกคน enjoy ครับแล้วก็สนุกไปกับเขมจิราต้องรอดครับ เย้สักนิดนึงได้ไหมล่ะ เอาเลยพูดเลย
เฟิร์สวันเลยเฟิร์สวันเจตนาครับ
อ๋อครับผม อันนี้ผมจำไม่ได้อะว่า EP 1จะมีอะไรออกมาบ้างแต่คิดว่าน่าจะมีผมออกมา ก็ขอฝากความหล่อของบักเกตด้วยครับ
ว้าว โอเค
ครับผม
ครับ
แม้แต่จริงๆโอ้ยผมอยากพูดเนี่ยมันพูดไม่ได้อะพี่
บัสบัสบัส บัส
ครับเอาเป็นว่าขอฝากซีรีส์เขมจิราต้องรอดด้วยครับ
โอเคนะฮะ
คนอะไร keep character ตลอดเวลา
นั่นดิ แก embody character มากเลยนะ
น้องเบงครับ
มัน
โอเค
เราเป็นส่วนหนึ่งกันไปแล้วอะดิ
เอ้ย
น้องบิงครับ
ครับ <laughs> ฝากซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับโดยเฉพาะ EP นี้นะครับบอกเลยว่า เกาะแขนตัวเองเกาะแขนคนข้างๆไว้ให้ดีเพราะว่า
คุณเริ่มเลยเหรอ
ก็ไม่แน่ใจว่าพี่ๆมีแขนให้เกาะไหม
แขนใครแขนมันนะพี่อ๋อโอเค
มีไหมครับ
EP แรกยังไม่มี EP แรกยังไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าเป็น EP ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ อยากให้ทุกคนได้ ใครที่ชอบสไตล์แบบหนัง horror หนังผีอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกใจ หรือใครที่ไม่ชอบก็ต้องชอบ ใครดูก็ไม่ดูก็ต้องดูพวกเรานั่งอยู่ด้วยกันแล้ว ก็หวังว่าจะ เห็นเคมีของพวกเราสี่คนตัวละครใด ๆ ต่าง ๆ ที่โผล่มา แล้วก็อยากให้เห็นว่าคุณภาพของ production ที่เราใส่ลงไปรวมถึงแบบความตั้งใจของนักแสดงทุกคนคือแบบ อยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงมันครับ ก็ฝากตั้งใจดูอย่างเต็มที่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ปิดท้ายครับเก่งครับ
ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณที่รอกันมาอย่างยาวนาน ขอบคุณพี่ๆแฟนซีรีส์แฟนนิยายทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะได้ดูไปพร้อมๆกัน ถึงแม้จะเป็น 80%
80% นะฮะ
แต่ก็เกือบหมดแล้วนะ อ๋อ70เหรอ
70เหรอ
เออมันอาจจะเพิ่มมาอีก
พี่ออฟบอก80อ่ะ
ยอบกระซิบพี่มา 80
เออเหมือนกันผมก็ได้ยิน
อาจจะแถมอาจจะแถม
นั่นแหละฮะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ enjoy ไปกับพวกเราครับผม
โอเคนะฮะ ขอเสียงปรบมือกับสี่หนุ่มของเราด้วยนะฮะ
สนุกกันไหมคะ สนุกไหม น้องๆเก่งไหม ไม่ได้ยินเลยขอดังกว่านี้ เก่งใช่ไหมคะ จะบอกว่ากินมีโอกาสได้มาดูแบบครั้งแรกแล้วเป็นแบบ sound เต็มขนาดเนี้ยค่ะ sound ที่ได้เสียงกรี๊ดจากทุกคนทุกซีน ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือเหมือนเรามาดูโรงหนังเนาะ แต่มันคือซีรีส์ใช่ไหมคะ แต่กินจะบอกว่าเอาจากความรู้สึกของกินเนาะ น้องๆคนเก่งมาก แล้วก็ น้องๆถ่ายทอด character ของแต่ละตัวออกมาได้ดีมากๆ ชอบกันใช่ไหมคะ ชอบมากเนาะ จะบอกว่าที่น้องๆตั้งใจทำแบบเนี้ยเพราะอยากจะมาขอบคุณทุกคนนะคะ เขาก็ ตั้งใจแสดงกันอย่างเต็มที่มากๆ แล้วก็ทุกคนก็เข้ามาดูด้วยกัน พวกเราทุกคนอยากจะขอบคุณนะคะที่ support น้องๆ support เรื่องซีรีส์เขมจิราต้องรอดครั้งนี้นะคะยังบอกว่านี่เป็นแค่น้ำจิ้มเนาะเดี๋ยวจะมีมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ support กันตลอดทั้งซีรีส์ทั้งหมดอยากขอบคุณทุกคนวันนี้ค่ะที่มาแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆสำหรับกิงกิงรู้สึกว่ากิงก็เป็นคนดูคนหนึ่งเหมือนกันที่ เห็นแล้วก็แบบชื่นใจแล้วก็ดีใจที่เราเหนื่อยกันมาน้องๆเหนื่อยกันมา แล้วก็วันนี้ได้เห็นทุกคนให้การตอบรับดีมากแบบดีมากๆ support น้องๆตลอดไปนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ ทั้งเรื่องนี้และเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ อ่านกับน้องๆต่อเลย ขอบคุณทุกคน
โหอย่างแรกเลยคือ ไม่รู้จะพูดอะไรดีคือแบบ
ครับผมเดี๋ยวผมพูดก่อนก็ได้ครับ ก็ แบบว่า อยากขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามาร่วมดู EP 1ด้วยกันในวันนี้ครับแบบว่า คือ สนุกมากครับ แล้วก็ ผมมีความสุขมากๆแล้วก็แบบรู้สึกภูมิใจกับพวกเราทุกคนมากๆครับผมแบบว่าสิ่งที่แบบพวกเรา เขาเรียกว่าอะไรแบบ ถ่ายทำกันมาตั้งนานแบบตั้งแต่ ทั้งเวิร์กช็อปทั้งอะไรเงี้ยแบบว่าวันนี้คือแบบ ทุกคนได้เห็นแล้วแบบ ก็ภูมิใจกับพวกเรามากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
กลับมาที่พี่แล้วสินะ ไม่คือแบบพอเราได้ดูแบบซีรีส์ ไปแล้วเงี้ยคือความรู้สึกแรกคือแบบ หายเหนื่อยเลยจริงๆแบบ คือต้องขอบคุณทุกคนแหละครับที่แบบ support พวกเราแล้วก็ สิ่งที่เราแบบตั้งใจมันก็ออกมาแบบ อย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
พี่เติ้ลจะพาผมร้องไห้
<laughs> อย่าสิ
ก็ อยากขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่พาตัวเองมา ในวันนี้พาตัวเอง มา เป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็มาดูผลงานที่พวกเรากำลังสร้างไปพร้อมกัน กิ่งเชื่อว่า พี่ๆทุกคน อยากให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีพวกเราก็เหมือนกันพวกเราแบบทำงานหนักกันมากๆอย่างที่พี่เติ้ลบอกว่ามันเป็นการถ่ายทำที่เหนื่อยมากๆคือโปรเจกต์มันเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรแบบนี้ แล้วเราถ่ายทำมาเรื่อยๆเหมือนเราแบบ มันเราใช้ชีวิตแบบนี้กับมัน มาจะเป็นปีแล้วอะแล้ว มันกำลังจะ ไปปรากฏต่อสายตา ทุกคนไม่ใช่แค่ตรงนี้มันคือทุกคนในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย พวกเรา เต็มที่กับผลงานรวมถึง พี่ออฟขอบคุณพี่ออฟขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทุ่มเท ก็ พวกเราเต็มที่แล้วที่เหลือก็ ฝากพี่ๆช่วยพากันไปให้ได้ไกลๆพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับฝากด้วยครับ
ครับ อยากจะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ให้การ support พวกเราแบบ เสมอมาแบบ คือทุกคนคือแบบกำลังสำคัญของพวกเรามากๆแล้ว พอวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย แบบ ทุกคน มาอยู่ที่นี่แบบ เพื่อมาดูพวกเราอะไรเงี้ยเราแบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าแบบ จะมีแบบได้รับการ support ความรักมากขนาดเนี้ยแล้วก็ มันเพียง emotional นิดหน่อยครับเพราะว่า รู้สึกว่าพี่แฟนคลับก็คือคนสำคัญเนาะแล้วก็ วันนี้มีครอบครัวของน้ำปิงอยู่ด้วยมี คนสำคัญในชีวิต หลายคนที่อยู่กันมาตั้งแต่แบบเริ่ม ก็เลยแบบ เด็กต่างจังหวัดคนนึงอะเนาะมันไม่เคย เหมือน มันเป็นน้ำตาของความสุขแล้วกันครับก็ขอโทษที่ดูแบบขี้แง สงสัยจะได้น้องเข็มเยอะไปหน่อยครับ ไม่เอาแล้วน้องเข็มหยุด ก็นั่นแหละครับ ขอบคุณแรง support ทุกๆอย่างที่ทำให้เลยผลงานที่พวกเราทำออกมาก็ ตั้งใจกันมากๆก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนได้ยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขในวันนี้ใช่ไหมครับ ครับ ก็เหมือนที่พี่เก่งบอกว่าที่เหลือก็ฝากพี่ๆทุกคนเนาะ พาน้องไปให้ได้ไกลๆเราจะช่วยกันทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็ พี่ๆก็ฝาก support พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างครับ
ขอบคุณครับ
งั้นก็ขอพูดสั้นๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณ ทางดูมันดิที่มอบโอกาสดีๆอย่างนี้ให้กับนักเขียนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังนักแสดงของเรานะคะที่ ตลอดที่ผ่านมาในการถ่ายทำเราก็เห็นกันเนาะทุกคน หน้าฝน เป็นยังไง ช่ำ เปียกช่ำ ทุกคนสู้มากเรารับรู้มาตลอดถึงความตั้งใจนะคะก็ไม่เสียแรงที่ ขายวิญญาณให้กับนิยายเรื่องนี้จริงๆตอนนี้นักแสดงเราขายต่อแล้วนะคะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนิยายเรื่องนี้รวมถึงในรูปแบบของซีรีส์ด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากช่วย เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงและทีมงานของเราต่อๆไปจนถึงจุดสูงสุดของวงการวายเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอเสียงดัง